พระพิฆเนศปางอุทฺธารกะคเณศ ดึงขึ้นมาจากความตกต่ำ มีบางช่วงของชีวิตที่เราไม่ได้อ่อนแอ แต่แค่หมดแรงจะพยุงตัวเอง Uddhāraka Ganapati คือการดึงขึ้น ไม่ใช่ดึงด้วยปาฏิหาริย์ แต่ดึงด้วยจังหวะที่เหมาะสม ปางนี้ไม่ได้สอนให้เฝ้ารอความช่วยเหลือจากภายนอก แต่สอนให้ยอมรับว่าการเอ่ยขอแรงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ในหลายคติความเชื่อกล่าวว่า การระลึกถึงปางนี้คือการกล้ายอมรับจุดต่ำสุดของชีวิต ไม่ปฏิเสธความอ่อนล้า ไม่ฝืนยืนในวันที่ใจไม่ไหว เพื่อให้หัวใจพร้อมเปิดรับการถูกดึงขึ้นอย่างแท้จริง เพราะบางครั้งการรอดพ้นไม่ได้เริ่มจากความเข้มแข็ง แต่เริ่มจากการไม่ดันทุรังที่จะยืนอยู่เพียงลำพัง ทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าและความศรัทธาที่สืบทอดกันมา โปรดใช้สติในการรับฟัง ความช่วยเหลือที่แท้เริ่มจากสติ การยอมรับ และการไม่ทอดทิ้งหัวใจของตนเอง